สวัสดีครับ อัปเดตตลาดซื้อขายของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับในวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2567 ครับ ก่อนอื่นที่จะไปติดตามรายละเอียดเนี่ยนะฮะก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ไว้ก่อนนะครับ Offside นั่นเองครับเราจะมาอัปเดตเรื่องราวกันเป็นระยะระยะเลยนะครับแบบใกล้ชิดที่สุดฮะ วันนี้ข่าวใหญ่ที่สุดเกี่ยวกับสเปอร์เนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของต็องกีเอนโดเบเล่ครับซึ่งชื่อนี้เนี่ยหลายท่านอาจจะ เกือบจะหลงลืมไปแล้วนะเพราะว่าเราไม่ได้เห็นหน้าค่าตาของเขานะครับในทีมเราตั้งนานแล้วนะฮะแต่ว่าเป็นนักเตะที่ มีโชควาสนาดีนะครับไปอยู่ที่ไหนเนี่ยก็ประสบความสำเร็จนะไปอยู่นาโปลีด้วยการยืมตัวเนี่ยก็เป็นแชมป์นะครับไปที่กาลาตาซารายก็ ประสบความสำเร็จอีกนะฮะถือว่าดูเหมือนนะดูผิวเผินดูว่าจะประสบความสำเร็จแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วโดยส่วนตัวของเขาเนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของความฟิตอยู่นะครับทำให้ ตอนนี้เนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าจะเป็นนักเตะที่ไม่มีต้นสังกัดซะแล้วนะครับเพราะว่าสเปอร์กำลังจะยกเลิกสัญญากับเขาแม้ว่าจะยังเหลือสัญญาต่อกันอีก1ปีก็ตามนะครับดูแล้วเนี่ยคิดว่าคงจะ ไปจนสุดทางแล้วล่ะพยายามหาทีมที่จะมาซื้อหรือว่ามายืมแบบเต็มที่แล้วแต่ก็ไม่มีทีมไหนที่สนใจนะครับก็เลยต้องใช้วิธีการยกเลิกสัญญาแบบนี้นะฮะสเปอร์ก็ถือว่ายอมเลยยอมที่จะเสีย เขาเรียกว่าการลงทุนไปแบบไม่ได้คืนนะครับเพราะว่าสเปอร์ก็ซื้อทางด้านของเอนโดเบเล่มาจากลียงเนี่ยก็62ล้านยูโรประมาณ55ล้านปอนด์นะครับซึ่งถือว่า เป็น นักเตะค่าตัวแพงที่สุดนะครับในประวัติการนะฮะ ของสเปอร์นะครับ โดยย้ายมาจากลียงเข้าสู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยก็ปี 2019 นะครับปัจจุบันก็ 27 ปีแล้วแต่ว่าไม่มีหนทางที่จะ มาแจ้งเกิดกับสเปอร์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะ มีการเปลี่ยนผู้จัดการทีมไปกี่คนกี่คนก็ตามไม่มีใครที่จะเอ่ยถึงว่า ดึงเอนโดเบเล่กลับเข้ามาลองดูหน่อยซินะครับ เกือบจะกลับมาได้นะครับในยุคที่โชเซ่ มูรินโญ่นะครับคุมทีมแล้วก็ยุคนั้นเนี่ย ก็มีผลงานที่น่าจดจำอยู่หลายนัดโดยเฉพาะการ บุกไปชนะแมนยูถึงบ้านเนี่ยนะครับเอนโดเบเล่ก็ยิงประตูได้ด้วยฤดูกาลนั้นเนี่ยเหมือนว่าเขาจะกลับมาได้แล้วแต่ว่า ก็อย่างที่เราเห็นนะครับเห็นด้วยสายตาของแฟนบอลก็จะเห็นแล้วว่าเขา ทุ่มเทน้อยไปหน่อยในสนามวิ่งไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยไล่บอลกับเพื่อนเท่าไหร่แล้วก็นอกสนามเนี่ยอย่างที่เห็นในข่าวนะครับก็ เขาก็มีทัศนคติอะไรต่างๆที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในการเล่นฟุตบอลเป็นทีมเนี่ยนะครับก็เลยไปอยู่ไหนก็อยู่ยาก ไปได้แชมป์ก็จริงอ่ะแต่ว่าอยู่ไหนก็ไม่ได้นานนะครับก็น่าเห็นใจเนาะเอาเป็นว่า ก็หวังว่าเอ็นโดมเบเล่นะครับจะมีอนาคตที่สดใสแล้วก็มีร่างกายที่กลับมาฟิตอีกครั้งมีระเบียบวินัยที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับหลายๆทีมก็น่าจะกลับมาสนใจเขาเสียดายพรสวรรค์หลายๆอย่างของเขานะครับที่ ผมยังจำได้เลยว่า เปิดตัวกับสเปอร์ในนัดแรกเนี่ยนะครับก็ยิงประตูแอสตันวิลล่าได้เลยแบบสวยงามนะฮะแล้วก็ เขามีทักษะมีพรสวรรค์ที่แบบ เวลา คลึงบอลหรือว่ากระชาก ขึ้นหน้านะครับมันได้ลุ้นแล้วก็มีแบบ ความน่าตื่นเต้นอ่ะมันเป็นอะไรที่ ตอนนั้นอ่ะผมคิดว่านึกว่าเราจะได้มูซาเดมเบเล่คนใหม่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วก็ไม่ถึงฝั่งฝันสักทีหนึ่งนะครับ ตัวนักเตะเองเนี่ยนะฮะ เขา ได้รับค่าเหนื่อยอยู่ในตอนนี้เนี่ย 200,000 ปอนด์ต่อวีคเลยนะครับถือว่าสูงมากๆในอันดับต้นๆของสเปอร์เลยแหละนะครับค่าเหนื่อยก็แพงมาก เนี่ยมันก็เป็นจุดหนึ่งด้วยที่หาสโมสรปลายทางสโมสรใหม่ของเขาได้ยากเย็นเหลือเกินเพราะว่าค่าเหนื่อยเขาก็ค่อนข้างจะเยอะนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องราวของ ตองกีเอ็นโดเบเล่นะครับ เพื่อนๆอยากจะพูดถึงตองกีเอ็นโดเบเล่ยังไงบ้างอ่ะลองว่ามานะครับแต่ว่าสำหรับผมก็ขอให้โชคดีนะครับสิ่งที่เคยแบบ ทำให้กับเรานะฮะประตูสวยๆหรือว่าลีลาการเล่นที่แบบตื่นตาตื่นใจ ก็ขอเก็บเอาไว้ในความทรงจำนะครับขอให้มีอนาคตที่ดีฮะ มาที่ข่าวที่เราสนใจนักเตะ นะครับที่จะเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้บ้างดีกว่านะครับพูดไปถึงเรื่องกองหน้าเยอะแล้วคราวนี้พูดมาถึงแบ็คขวากันบ้างดีกว่าอย่างที่รู้ว่าเอเมอร์สันรอยัลนะครับดูแล้วน่าจะถูกปล่อยออกไปมีโอกาส เปอร์เซ็นต์ที่จะถูกปล่อยออกไปสูงมากๆนะฮะจะเป็นเอซีมิลานหรือว่าที่ไหนเดี๋ยวต้องลุ้นกันทีนี้เนี่ยเมื่อมีแผนที่จะปล่อยแล้วก็ต้องมีแผนซื้อด้วยเหมือนกันนะครับสเปอร์มองไปที่นักเตะบราซิเลียนอีกแล้วนะครับที่จะเข้ามาแทนที่ของเอเมอร์สันรอยัลถ้าย้ายออกไปก็คือแบ็คขวาของ ทางด้านของโมนาโกครับ ชื่อว่าฟานเดอร์สันนะครับฟานเดอร์สัน เขาบอกว่ามีดีที่เกมรุกนะฮะ คือทำให้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าเล่นอยู่ในฝรั่งเศสแล้ว มีความโดดเด่นนะครับจนไปเข้าตาของ แมวมองของท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยนะครับ สำหรับฟานเดอร์สันเองนะฮะก็ เป็น ดาวรุ่งอยู่นะครับอายุ 22 ปีครับ เขาบอกว่า ต้องรอดูนะครับว่าโมนาโกเนี่ยจะประเมินราคานักเตะเท่าไหร่แต่ว่า เกรมิโอนะครับเกรมิโอซึ่งเป็น ทีมเก่าของนักเตะเนี่ยนะฮะจะได้ส่วนแบ่งด้วยนะครับถ้าว่ามีการซื้อขายกันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็จะได้ไป 15% นะฮะ นอกจากฟันเดอร์สันแล้วนะครับสเปอร์ยังมองแบ็คขวาของเฟเยนูร์ดอีกคนหนึ่งด้วยทางด้านของ ลุสชาเรล กีตรุยดานะครับเป็นแบ็คขวาชาวดัชนะครับคนนี้อายุ 23 ปีนะฮะเล่นอยู่กับเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมนะครับ ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยก็ ยิงได้ 8 ประตูมี 5 แอสซิสต์นะครับในลีกดัชนะฮะจากการเล่นไป 34 นัดนะครับ ดูแล้ว นักเตะที่กำลัง ให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้ในตำแหน่งแบ็คขวาทั้ง2คนเลยมีดีที่เกมรุกทั้งคู่เลยนะครับน่าสนใจอย่างมากเกมรุกเราน่าจะเสด็จเสดาน่าดูนะฮะ ถ้าเกิดว่าได้ ใครคนใดคนหนึ่งมาร่วมทีมเนี่ยนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องของแบ็คขวาส่วนแบ็คซ้าย ก็เป็นข่าวของอีโตะเมื่อวานเนี่ยนะครับที่ผมเล่าให้ฟังไปนักเตะญี่ปุ่นนะครับที่เล่นเซนเตอร์ก็ได้เล่นแบ็คซ้ายก็ได้นะฮะก็อาจจะเป็นอีโตะนะครับที่ อาจจะเป็นเป้าหมายสำหรับแบ็คซ้ายนะเพราะว่าเซซิยงก็หมดสัญญากับเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนดีลของมาคัสเอ็ดเวิร์ดนั้นมีการรายงานบอกว่ายังไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะครับการเจรจายังไม่คืบหน้าเท่าไหร่เดี๋ยวต้องรอสักนิดหนึ่งนี่ก็คือข่าวสารครับที่นำมาอัปเดตให้ฟังครับในเย็นวันอาทิตย์นี้นะฮะ สำหรับคอมเมนต์นะครับที่พูดคุยกันไป เมื่อคลิปที่แล้วนะครับคุณหนิงนะฮะบอกว่าถามว่าโทนี่เก่งไหมเก่งนะแต่ราคา60ล้านมันก็เกินไปสู้ดันเด็กของตัวเองขึ้นมาดีกว่าเชื่อว่าหลายท่านอยากเห็นจูดอยากเห็นแดนหรือเด็กคนอื่นๆได้รับลงโอกาสลงเล่นมากกว่านี้ ครับผม เด็กก็อยากให้ดันส่วนซื้อก็อยากให้ซื้อนะครับแต่ว่า60ล้านก็แพงไปอย่างที่คุณหนิงว่าจริงๆนะครับสัก40ล้านแบบที่สเปอร์ยื่นไปผมว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับคุณซาดาบอกว่าสวัสดีค่ะสเปอร์สู้ๆค่ะขอให้ได้โทนี่และปีกริมเส้นสตุตการ์ดฟุตบอลไทยน่าจะได้เข้ารอบนะครับชนะสิงคโปร์ใช่ครับเดี๋ยวมาลุ้นกันวันอังคารนี้นะฮะ ทุ่มน่าจะทุ่มครึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิดคุณแอมแจ็คบอกว่าให้ไวเลยครับ <laughs> หมายถึงการจะซื้อโทนี่นะฮะคุณทวีบอกว่าซื้อแอนโทนีเลย ถ้าแอนโทนีของแมนยูนะฮะแต่ว่าโทนี่นี่ของเบรนท์ฟอร์ดนะครับคุณ FGFG ครับบอกว่าสำหรับผมใครก็ได้ไม่เจาะจงว่าเป็นใครขอให้เล่นเข้ากับระบบเกมรุกนะแอนได้เลยทุกตัวต้องมีแผน1แผน2เผื่อโดนปาดได้ทุกทีม การแข่งขันแย่งกันสูงขึ้นทุกปี ดูไทยเหมือนเชียร์สเปอร์ต้องลุ้นจนนัดสุดท้ายเสียดายยิงเพิ่มไม่ได้เองใช่ครับก็ทิ้งโอกาสงามๆไปหลายครั้งเลยเหมือนกันสุดท้ายก็โดนตีเสมอจนได้ คุณ บาลังรัตนโชตินะครับบอกว่าอยากได้ผู้ช่วยโค้ชเก่งลูก set piece ครับเรายังมีของแต่ยังใช้ไม่เต็มประสิทธิภาพถูกต้องเลยครับในยุคของนะคอนเต้ที่มีโค้ช set piece เนี่ยมันก็ส่งผลเลยนะว่ามันได้ผลจริงๆถ้าเกิดว่ามีการติวเข้มจริงๆนะครับ คุณธนกรนะครับบอกว่าหาปีกขวาบ้างครับผมว่าผมเคยนำเสนอปีกขวาอยู่นะแต่ผมจำไม่ได้ละเดี๋ยว เคยเล่าอยู่แต่ตัวรุกทางฝั่งซ้ายเนี่ยมันเยอะกว่าจริงๆนะฮะ แล้วก็อีกข้อความหนึ่งนะครับคุณประจำบอกว่าขอหน้าคมๆแบบโป้งปิดบัญชีนะสักคนสองคนก็รอแบบนั้นอยู่นะครับสเปอร์เราถ้ามีกองหน้าเนี่ยมันจะจบปัญหาทุกอย่างเลยนะได้กองหน้ามาก่อนแล้วเรื่องอื่นก็ค่อยว่ากันผมว่าปัญหาหนักสุด ในฤดูกาลที่ผ่านมาผมว่านี่คือหน้าเป้านี่แหละนะฮะขอบคุณมากๆนะครับที่พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับฝากช่องนี้ด้วยสำหรับช่อง OFFSIDE นะฮะกดเลยครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสวัสดีครับ